โดยเมื่อวานนี้นะครับเวลา สิบสามนาฬิกานายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมคณะผู้บริหารธนาคารธกส และผู้บริหารกรมศุลกากร มีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬครับ ซึ่งเป็นการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดหนองคายนะครับ แล้วก็มาที่จังหวัดบึงกาฬจากการสั่งการของนายกรัฐมนตรี โดยมีโดยมีนายนิพนธ์คนขยัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดบึงกาฬเขตสาม มีนางสาวชนกจันทาทอง สสหนองคายนะครับ เขตสอง แล้วก็นายเอกธนัทอินรอด สสหนองคายเขตสาม พรรคเพื่อไทยครับ ส่วนในพื้นที่ก็มีนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ นายวินัยโตเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมส่วนราชการ ผู้นำในพื้นที่นะครับ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ให้การต้อนรับแล้วก็ร่วมการแจกถุงยางชีพให้กับพี่น้องประชาชนและเกษตรกร ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬครับ โดยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ได้มีการพบปะพูดคุยกับประชาชนที่ประสบภัย พร้อมมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยทั้งในตำบลปากคาด ตำบลนากั้งและตำบลนาดงรวมถึงตำบลหนองยองด้วยครับ จำนวน ยี่สิบสาม หมู่บ้าน ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนาข้าว สวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมันและบ่อปลา จำนวน หกร้อยสี่สิบ ราย พื้นที่กว่า สี่พันสามร้อย ไร่ และกล่าวให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยทุกคน ว่าขอให้สู้ไปด้วยกัน รัฐบาลไม่ทิ้งประชาชนแน่นอน โดยจะเร่งรัดเยียวยาให้ถึงมือประชาชนโดยเร็วที่สุด หลังการพบปะผู้ประสบอุทกภัยครับ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า ตั้งแต่มาเล่นการเมือง ยี่สิบ กว่าปี เห็นรัฐบาลชุดนี้ที่ทำงานได้เร็วเป็นระบบการลงพื้นที่นะครับ จังหวัดในภาคอีสานที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้เพื่อดูแลรับทราบปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนในการช่วยเหลือเยียวยาประชาชน มีทั้งมาตรการช่วยเหลืออาคารบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย รัฐบาลชดเชยมากสุดถึง สองแสนสามหมื่น บาทต่อหลัง ส่วนปัญหาหนี้สินอยากขอให้ผู้ประสบภัยอย่าไปเป็นหนี้นอกระบบ ให้ไปหาเจ้าเจ้าหน้าที่ธกส.แล้วก็ธนาคารออมสิน โดยธนาคารออมสินได้มีการอนุมัติงบประมาณ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ยืมเงิน รายละ หนึ่งหมื่น บาท ไม่ต้องมีหลักทรัพย์มาค้ำประกัน ส่วนธนาคารธกส.มีวงเงิน ห้าหมื่น บาท ให้กู้โดยไม่คิดดอกเบี้ย หก เดือนแรก เพื่อนำไปใช้ในการประทังชีวิตและซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหาย และเกษตรกรที่ประสบภัยน้ำท่วมหากเป็นลูกหนี้ของธกส.ธนาคารเลื่อนเลื่อนชำระหนี้ออกไปอีก หนึ่ง ปี เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร จากนี้รัฐบาลจะเร่งสำรวจพื้นที่เสียหายเพื่อเยียวยาโดยเร็วนะครับ ในส่วนของพื้นที่เกษตรนะครับ แล้วก็มีการตั้งเงินทดลองช่วยเหลือจังหวัดละ ยี่สิบ ล้านบาท หากไม่พอผู้ว่าสามารถขอเพิ่มได้นะครับ เป็นร้อยล้านนะครับ ขอให้คนสู้ไปด้วยกัน ยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่ทิ้งประชาชนอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ยังได้รับการยืนยัน ยังได้มีการยืนยันครับกับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอปากคาดว่ารัฐบาลจะเร่งโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ตามโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคน ภายในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้อย่างแน่นอน สำหรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เริ่มจากเมื่อวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้ำโขงล้นตลิ่งเอ่อล้นเข้าท่วม ขณะนี้น้ำก็เริ่มทรงตัวแล้วก็ลดระดับลงมาแล้ว แต่ว่ายังมีหลายพื้นที่นะครับที่ยังมีน้ำท่วมขัง แล้วก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอยู่ เบื้องต้นมีพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดบึงกาฬนะครับ ได้รับผลกระทบจำนวนทั้ง แปด อำเภอครับ ห้าสิบสาม ตำบล หกร้อยสิบเจ็ด หมู่บ้าน เกษตรกรได้รับความเสียหายสามพันเก้าร้อยสามสิบราย
อย่างแรกเลยนะครับก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกแพทองธาร นะครับ ท่านสั่งการในคณะรัฐมนตรีว่าให้
พื้นที่เกษตรกรรมนะครับ ได้รับความเสียหายอยู่ที่ประมาณ
ให้ กระจายกันไป
สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ในสองวันนี้จะเห็นได้ว่ามีทั้งเชียงราย
สิบสามไร่นะครับ แล้วก็ยังอยู่ระหว่างการสำรวจอีกครั้ง
แม่สาย ไปเมือง
นะครับ ก็เป็นการลงพื้นที่ของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
แม่อายของจังหวัดเชียงใหม่ มี ทีมผมเข้ามาที่ทางอีสานบน ทางหนองคายกับบึงกาฬนะครับ
ซึ่ง
ได้ไปตรวจเยี่ยมในพื้นที่ที่มีน้ำท่วม
ก็เป็นรัฐมนตรีที่ ถูกพูดถึงบ่อยครั้งทีเดียวเนื่องจากว่าท่านเป็นคนที่ดูเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต
พบปะปะกับตัวแทนของประชาชนคือสสด้วยนะครับ ซึ่งได้พบว่า
นะครับ แล้วก็เงินหนึ่งหมื่นบาทด้วยนะครับเมื่อวานนี้
ความเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ น้ำโขงปีนี้ขึ้นมากกว่าที่เคยมี
มาเยี่ยมพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของ
มีหลายพื้นที่ดู
จังหวัดบึงกาฬนะครับ
สถานการณ์แล้วค่อนข้างน่าเป็นห่วงเพราะว่าบางจุดเนี่ย
อยากให้ฟังเสียง บางช่วงบางตอนนะครับของท่านสักหน่อยนะครับ
ดูเหมือนจะมีน้ำในลักษณะของการท่วมขัง
เกี่ยวกับการพูดถึงการช่วยเหลือนะครับ
นะครับซึ่งจะเป็น ปัญหาต่อไปในระยะกลางและระยะยาว
พี่น้องประชาชน
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
ในส่วนของ
ก็จะนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีในปัญหาที่เกิดขึ้น
เอ่อเรื่องของการ การช่วยเหลือบ้านน้ำท่วมนะครับรวมถึงเรื่องความความเสียหายนะครับจากอุทกภัยว่า
กลไกในการช่วยเหลือปัจจุบันนี้รัฐบาลเตรียมไว้เยอะแล้วนะครับทั้งเรื่องของเงินทดลองที่จะ ให้ใช้ในจังหวัดละยี่สิบล้านบาท
มีอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้ฟังท่านสักครู่หนึ่งนะครับ
และสามารถเพิ่มได้เป็นหนึ่งร้อยล้านบาทตามข้อตกลงกับกระทรวงการคลัง เอ่ออย่างแรกเลยนะครับก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกแพทองธารนะครับท่านสั่งการในคณะรัฐมนตรีว่าให้ให้กระจายกันไปนะครับในสองวันนี้จะเห็นได้ว่ามีทั้งเชียงรายแม่สายไปเมืองแม่อายของจังหวัดเชียงใหม่มีทีมผมเข้ามาที่ทางอีสานบนทางหนองคายกับบึงกาฬนะครับได้ไปตรวจเยี่ยมในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมพบปะปะกับตัวแทนของประชาชนคือสสด้วยนะครับซึ่งได้พบว่า ความเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับน้ำโขงปีนี้ขึ้นมากกว่าที่เคยมีมีหลายพื้นที่ดูสถานการณ์แล้วค่อนข้างน่าเป็นห่วงเพราะว่าบางจุดเนี่ยดูเหมือนจะมีน้ำในลักษณะของการท่วมขังนะครับซึ่งจะเป็น ปัญหาต่อไปในระยะกลางและระยะยาวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีในปัญหาที่เกิดขึ้นกลไกในการช่วยเหลือปัจจุบันนี้รัฐบาลเตรียมไว้เยอะแล้วนะครับทั้งเรื่องของเงินทดลองที่จะให้ใช้ในจังหวัดละยี่สิบล้านบาทและสามารถเพิ่มได้เป็นหนึ่งร้อยล้านบาทตามข้อตกลงกับกระทรวงการคลังนะครับจังหวัดอย่างเช่นเชียงรายเนี่ยเราปรับเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยล้านบาทเรียบร้อยแล้วนะครับ สองก็คือกลไกในการช่วยเหลือเรื่องของบ้านซึ่ง สูงสุดเนี่ยได้ถึงหลังละ สองแสนสามหมื่น บาทในกรณีที่เสียหายทั้งหลังนะครับเรื่องของการชดเชยต่อครัวเรือน ห้าพัน เจ็ดพัน เก้าพัน ขึ้นกับระยะเวลาที่น้ำขึ้นนะครับถ้าต่ำกว่า สามสิบ วันก็ ห้าพัน บาทต่อครัวเรือนนะครับหลังจากนี้มีภารกิจต่อครับเรื่องของการลงมาดูในเรื่องของภาคการเกษตรที่จะเข้ามาสำรวจความเสียหายที่แท้จริงแล้วก็นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อ เยียวยาต่อไปนะครับ วันนี้เนี่ยกลไกหลายๆภาคส่วนเนี่ยเราลงมาพร้อมกันนะครับทั้งในส่วนของกระทรวงการคลังเองนะครับก็มีธกสมาด้วยซึ่งเราก็มาดูในเรื่องของการ พักหนี้นะครับเพราะว่ากลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยนะครับเราเว้นหนึ่งปีให้เลยนะครับถือว่าปีนี้เว้นหนึ่งปีนะครับเพื่อที่ไม่ต้องมีการมาชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับให้เขาได้หยุดพักผ่อน เพื่อที่จะยืนกลับมายืนบนลำแข้งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงการเตรียมวงเงินสินเชื่อนี่สำคัญนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้พี่น้องประชาชนในยามเดือดร้อนเนี่ยเราต้องตกเป็นเหยื่อของเอ่อเงินนอกระบบที่ดอกเบี้ยแพงๆนะครับทางรัฐบาลก็ได้รับการข้อสั่งการมาจากท่านนายก ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรทางธนาคารออมสินเนี่ยมีการเตรียมวงเงินสินเชื่อไว้ให้พี่น้องประชาชนในอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนนะครับเช่นธกสเนี่ยสามารถมากู้ได้ถึง ห้าหมื่น บาท โดยอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนนะครับตรงนี้เนี่ยเราเตรียมไว้ให้เพราะเรารู้ว่า เฉพาะหน้าเนี่ยคนที่เดือดร้อนเนี่ยมันมีความต้องการในการใช้เงินนะครับจะเป็นเรื่องของการซ่อมบ้านจะเป็นเรื่องของการอุปโภคบริโภคก็ตามนะครับซึ่งเชื่อว่ากลไกที่เราได้เตรียมในขณะนี้น่าจะช่วยพอที่จะประคับประคองพี่น้องประชาชนในยามลำบากที่สุดอย่างนี้ได้ครับ
ค่ะอยากให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาแล้วอยากอยากได้ความช่วยเหลืออยู่อะไรเงี้ยค่ะ
รัฐบาลไม่ละทิ้งครับ วันนี้ตัวแทนของท่านที่ยืนอยู่ข้างหลังผมนี่ก็ตามเนี่ยนะครับ รวมถึงส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นจังหวัดจะเป็นทหารตำรวจนะครับทุกคนร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนอย่างที่ได้เห็นนะครับเวลาน้ำขึ้นสิ่งแรกที่ทำคือการรักษาชีวิต นะครับหลังจากน้ำทรงตัวและทำท่าจะลดลงเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเข้ามาช่วยเหลือ ประทังชีวิตในภาวะคับขันหลังจากนั้นเรายังจะมีมาตรการในการมาชดเชยเยียวยาแล้วก็มาซ่อมแซมนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่ทางรัฐบาลได้เตรียมการไว้แล้วนะครับเชื่อว่า จากการที่ผมเป็นสสมา ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับผมไม่ต้องเรียนว่านี่เป็นครั้ง แรกที่มีการเข้ามาแก้ไขปัญหาและชดเชยเยียวยาได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับเชื่อว่า ด้วยความตั้งใจของรัฐบาลด้วยความจริงจังของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหานี้นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนอดทนนะครับแล้วเราก็จะผ่านมันไปด้วยกันครับ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา